ให้ดูพระพลอย ที่ทำจาก ทองนะครับ หุ้มด้วยทองคำแท้เป็นรูปพระโพธิสัตว์กวนอิม
เป็นไรไหม
รูปพระโพธิสัตว์กวนอิมนะครับ
จะเป็นอะไรคะ ก็บอกว่าไม่เป็นไร
เป็นพลอยสามสีนะครับ สีน้ำสีแดงสี น้ำเงิน สีน้ำเงินแล้วก็สีชมพู สีเหลือง สีเหลืองครับ เป็นพระพลอยนะครับ สวยนะครับ รูปพระโพธิสัตว์กวนอิม ประดับด้วยพลอยเม็ดเล็กๆนะครับล้อม สนใจก็โทร 087-1505601 ถ้าสั่งทำงาน เรามีพลอยทั้งเม็ดเล็ก จนถึงเม็ดใหญ่ครับเรามีทุกขนาดทุกไซส์หลายสีครับหลากสี สนใจก็ติดต่อร้านเจเจมส์จันท์โทร 087-1505601 นะครับ นี่เป็นพระพลอยแท้ ทำที่ เมืองจันทร์นะครับจ้างเมืองจันทร์ ภาพเคลื่อนไหววิดีโอ